เด้ฝนตก เจอกันอีกรอบ ฝนตกจ้ะฝนตก มาไม่หยังลูกหล่ะ โอ้ยฟ้าฮ้องตุ่มๆอยู่หั่นนี่พ่อเอ้ย เบิ่งฝนตกกันเด้อจ้า ตกคู่มื้อคู่มื้อ น้ำจนล้นบ่อ อะไรลูก หึ อะไรคะลูก ฝนตกเป็นตานอนเว้นดีแท้ ไปไล่ต่อต่อดีไหม ไปไล่ต่อต่อเนาะ อ่ะ พอสักก่อนเนาะบ่มีผู้เบิ่งดอก